กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง อุ้ยไม่ใช่ ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักมาก ชั่วโมงเดียวปรากฏว่า น้ำท่วมคอกเป็ดค่ะ โอ้โห เป็ดก็สนุกสนานมาก ดูดิ ว่ายน้ำกันยังกับอยู่ในคลองเลยนะคะ ดูดีๆนะคะ มีที่กั้นนะคะ เป็นเหตุให้บอกได้ว่า ที่นี่คือสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกเขาไม่ใช่คลองอู่ตะเภา คลองอะอยู่หลังสวนนะคะ โอ้โห ลูกเป็ดก็ว่ายน้ำกันอย่างเมามัน ตอนนี้ลูกเป็ด ลูกเป็ด คิดว่าลูกเป็ดโตเนาะ มีอยู่สองตัว ลูกเป็ดเล็กก็มีอยู่สามตัว แล้วก็แม่เป็ดก็กกไข่อยู่ แล้วคงจะมีสมาชิกใหม่อีกหลายๆตัวในไม่ช้านี้ ดูความสนุกของเป็ด อื้อหือ สะบัดขนกัน เหมือนเขาแต่งตัวเลยค่ะ ดูดิ เขาก็จัดการเรื่องขน เอาน้ำมาปะขนกัน เออ ดูดิ สนุกสนานมาก อื้อหือ เป็นสีสันมาก ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ไม่หนักเท่าตะกี้ที่ผ่านมาชั่วโมงครึ่ง ฝนตกหนักมาก ตกขนาดท่วมคอกเป็ดนั่นล่ะ โอเค คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เกษตรวิถีครอบครัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ